ดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อดีคือเก่าพี่น้อง เก่าช่องคนเฒ่าเล่าเรื่อง ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับฟังพี่น้อง ขอบคุณ FC เข้ามากดติดตาม FC ใหม่ FC เก่า สู่ผู้สู่คนพี่น้อง มื้อนี้มีแนวมาเล่าคือเก่าล่ะพี่น้อง เป็นแนวทาง บ่เสียหาย คนเฮามันเก่งบ่คือกันพี่น้อง บางคนก็เก่งพัฒนาไก่ บางคนก็เข้าน้ำไก่เก่ง บางคนก็เปรียบไก่เก่ง อ่านไก่บ่คือกันพี่น้อง มันอ่านไก่บ่คือกันเด้ เบิ่งไก่บ่คือกันเด้ แนวทาง มื้อนี้มาคุยกันเรื่องพัฒนาไก่ม้าล่อพี่น้อง สำหรับผู้ประสบปัญหา พัฒนาไปแล้วมันบ่เฮ็ดหยัง แล่นอย่างเดียวพี่น้อง แล่นอย่างเดียว เขามาแตะแหน่ก็แล่นจั่งซี้แหมพี่น้อง บ่เก่งว่าเถาะ มันบ่ตีไก่นะ ส่วนมากพัฒนาไปโดนๆ มันสิบ่ตีไก่ แนวทางกะ <coughs> คันเฮาพัฒนาไปแล้วมันบ่ตีไก่เนาะ บางโตกะ ตีสามยกกะจาวจั่งซี้ ความแม่นมันบ่มีพี่น้อง มันห่วงแต่เชิง ห่วงแต่แล่นนะ แล่นกลับมาบางโต แตะแหน่ เตะสองสามบาดก็แล่นหนีจั่งซี้แหมพี่น้อง แนวทางกะหนึ่ง เฮาต้องตัด เอาม้ารำวง ม้าแฉลบพี่น้อง มาตัดมัน คันแม่ม้าล่อกะเอารำวงมาตัดพี่น้อง เอารำวงมาตัดให้มันผสมลูก หรือเอาไก่ยืนๆ แข้งหน้ามาใส่ก็ได้พี่น้อง คันเฮาพอมีพ่อม้าล่อกะ เอาแม่ยืนๆ แม่หน้าหงอนมาใส่มาตัดพี่น้อง มาตัด มันค่อยกินได้ บางคนก็ใจออกนะ ต้องหาแนวมาตัดมัน ที่ขาดบ่ได้คือ หาแม่หัวต่ำให้ชัดเจนพี่น้อง เวลาก๋อยมาแล่นเข้ามาก้มมา เฮาต้องหยิบหัวต่ำให้ชัดเจน ลำเลียงให้เป็น มันก็ออกมาประมาณนั้นพี่น้อง ออกมาดี ได้ดีละ <coughs> คันพ่อมันเจ็บหัวต่ำลำเลียงบ่เป็นก็หาแม่สายเพิ่นที่มันเจ็บหัวต่ำลำเลียงเป็นมาผสม ลูกมันออกมามันก็สิเจ็บหัวต่ำเป็น เฮาก็ต่อยอดได้พี่น้อง <coughs> ต่อยอดได้ ไปผสมกับม้าล่อไปพี่น้องบัดนี้ ม้าล่อมันสิเป็นประมาณนั้นพี่น้อง ม้าล่อ 75 เปอร์เซ็นต์ ม้ารำวง 25 เปอร์เซ็นต์จั่งซี้ สิออกมาได้ดีพี่น้อง สำหรับมือใหม่ผู้พัฒนาม้าล่อ เห็นปัญหามันสิเจอแบบนี้แหละพี่น้อง พัฒนาไป ผมก็บ่มีหยังหลาย มีแนวมาแนะนำเอฟซีมือใหม่ ส่ำนี้แหละครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ